จ้าเอ๋ นี่แน่ พัลเกียผมถอยไม่ได้หรอครับ <laughs> โอ้ดีใจเลยครับ อื้อหือ อยากได้ X Speed X Speed ก็มาครับ เอ๊ะ เราจะตีทั้งหมด สามฮิตนะทุกคน <laughs> สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมโปเกมอน tcg Pocket นะครับผม และในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิว deck Wugtrio กับ Palkia ครับทุกคน ใน deck นี้นะครับผมก็จะเป็น list deck นะครับผมของอันดับที่ เจ็ด นะครับ ในศึกของ Fox อี เอ็กซ์ Shining Rivalry นะครับผม ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ ได้ที่ เจ็ด ในทัวร์ Fox อี เอ็กซ์ นะทุกคน เพราะว่าในทัวร์นี้ก็คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ทับหน้าของเรานะครับ อันนี้เขาได้ใส่มานาพีมาสองเลยนะครับ เราจะแปะหนึ่งที่มานาพีก่อนนะครับ ตีไปนะครับ เราจะแปะไอจี้น้ำที่โปเกมอนอยู่ข้างหลังของเรานะครับ สองตัวนะ ตัวละหนึ่งจี้นะครับผม ตัวหลังของเราต้องเป็นตัววิกเล็ตกับพัลเกียอยู่แล้วนะครับ พัลเกียเขาจะใส่มาแค่ใบเดียวนะ เพราะเขาอยากจะโชว์ความสามารถของตัววิกเล็ตกับ Wugtrio นะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แปะหนึ่งจี้ตีสามสิบ ถ้าแปะสี่จี้ตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม เมื่อตีเสร็จดึงเอจี้น้ำออกสามจี้นะครับ จากนั้นทำ damage ยี่สิบ damage แก่โปเกมอนที่อยู่แผงหลังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับผม ถือว่าดีมากๆ เราอาจจะเอาตัว Wugtrio ตีไปก่อน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าณตอนนั้นเราสามารถเก็บแบบ one turn kill ได้หรือว่าปิดได้อย่างเงี้ย อาจจะส่งตัวพัลเกียเนี่ยไปตีแบบหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ทำ damage ให้แผงหลัง ยี่สิบ เลยก็ได้นะครับผม อ่าครับวิกเล็ตนะครับ แปะหนึ่งจี้ตีไปจะท่าสปริงเอานะครับ ก็จะสุ่มตีโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำ damage สามสิบ damage นะครับผม อาจจะโดนตัวหน้าก็ได้ตัวหลังก็ได้นะ เป็นการสุ่มครับทุกคน แล้วเมื่อเรา อีโว เป็น Wugtrio นะครับ จะใช้ทั้งหมดสามจี้นะครับ ตีไปนะครับทุกคน เมื่อตีนะครับ ก็จะ random ตีทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็สร้าง damage ครั้งละ ห้าสิบ damage ทุกคนก็คือสามารถสร้าง damage ได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าตีโปเกมอน สมมติเขามีโปเกมอนอยู่ตัวเดียวเนาะ อ่ะ เราก็ตีไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขามีหลายตัวเงี้ย มันก็โอกาสที่จะไปโดนตัวเดียวมันจะยากขึ้นใช่ไหมครับ อาจจะโดนตัวหน้า ห้าสิบ โดนตัวหลัง หนึ่งร้อย ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็สามารถทำ one turn kill ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยครับผม อ่าครับ แล้วเขาก็ได้ใส่ตัวไอเทมกับการ supporter นะครับ มาส่งเสริมของตัว Wugtrio นะครับทุกคน อันนี้เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเสริมไปอีกสอง ออคิดจุดสองมาเป็นสามมันนะครับ แล้วก็ได้ใส่ X Speed สอง เลยนะครับ หลักๆเนี่ยจะมา combo คู่กับ DAWN ครับ เพราะว่าเขาก็ใส่ DAWN สองนะครับผม อันนี้สมมุตินะครับทุกคน สมมุติว่านาพี่อยู่ตัวหน้าตัวเดียวนะครับ แล้วตัวด้านหลังอ่ะเรามีแค่วิกเล็ตนะครับ อ่า เมื่อเราถึงตาเราเล่นเราแปะจี้ที่มานาฟี่นะครับผม ตีไปปุ๊บแปะหนึ่งจี้ที่ตัวเวกติดใช่ไหมครับผม อ่าเมื่อแปะเสร็จแล้วพอ turn หน้านะครับ เราก็ Evo ครับ ตัว Wugtrio ลงไปแทนวิกเล็ตนะครับ พอ Evo เสร็จปุ๊บ เราอาจจะ X Speed Manaphy ถอยมาใช่ไหมครับ แล้วก็แปะ Energy จาก Energy Zone นะครับ ไปให้ตัว Wugtrio ก็จะกลายเป็นมี สอง จี้ใช่ไหมครับ จากนั้นใช้การ์ด DAWN ครับ ดึง Energy นะครับ จากตัว Manaphy นะครับผมไปให้ Wugtrio ก็คือพอ turn สองปุ๊บเนี่ย เราก็จะมี สาม จี้แล้วนะครับ ก็เมื่อมีครบ สาม จี้เราก็ตีไปได้เลยทุกคน คือถ้ายิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่ครับ โอกาสที่เราจะชนะมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับทุกคน อ่า อันนี้เราก็จะสามารถทำ combo แบบว่าตีแบบคนที่สองได้ค่อนข้างโหดเลยครับ อ่า จากนั้นนะครับเขาได้ใส่ตัวโปเกมอน Communication มาหนึ่งใบนะครับผมกับตัวอันนี้นะไอโอโนะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ คือมันก็มีข้อดีทั้งคู่เลยนะครับ สมมุติว่าถ้ามือเราแย่มากๆเนี่ย เราอาจจะใช้ตัวไอโอโนะนะครับ รีมือทิ้งก็ได้นะครับผม แต่ว่าในมือเนี่ยเรายังอาจจะมีพอมีตัวร่างต่อหรือว่าตัวที่ดีๆหน่อยนะครับ อาจจะใช้แค่โปเกมอน Communication เอาการ์ดใบหนึ่งเข้าไปแล้วก็รอลุ้นว่าการ์ดที่ออกมาจะได้ใบที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ มันก็ดีนะทุกคน deck นี้จากที่ผมลองเล่นแล้วนะ ผมมองว่าเอาไอโอโนออกน่าจะ work นะ แล้วใส่มิทตี้ไปแทนนะครับผม เพราะ deck นี้ไม่มีมิทตี้เลยทุกคน คือมิทตี้มันที่จริงมันก็สำคัญนะ บางทีแบบว่าเราเอา Wugtrio ไปเล่นเนี่ยเราดอนเงี้ยจี้เราหมดเลย แล้วกว่าจะแปะจี้ใหม่มันก็นานไง เออ แต่ถ้าเรามีมิทตี้สักใบนะ มันก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้เราชนะเกมนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับทุกคน เขาได้ใส่ตัวเจนเคปมาหนึ่งใบนะครับ ผมว่ามันก็ใส่ได้ทั้งตัว Wugtrio กับ Palkia นะครับผมก็ต้องลองดูนะว่าณตอนนั้นควรใส่ให้อะไรกันแน่นะครับผม แล้วก็นี่ครับมีอิริดานะครับมาถึงสองใบเลยนะครับ มาช่วยฮิวเนาะ อาจจะฮิวสี่สิบให้แก่โปเกมอนที่ติดเอจี้น้ำอยู่บนตัวเขานะครับผม ผมก็มองว่าเด็กเด็กนี้มันเก่งครับทุกคน แล้วก็เวลาตอนเล่นเราก็อาจจะไม่ได้เครียดมากนะครับ เฮฮาปาร์ตี้ขำๆไปนะครับผม จากที่ผมเล่นมานะครับ ผมสามารถทำได้แค่สาม win streak นะครับ ผมก็คือชนะสาม แล้วก็มาแพ้หนึ่ง แล้วก็กลับมาชนะสามนะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวไงเราไปดูในแมตช์กันเลยนะครับ ว่าจะทุลักทุเลหรือมันขนาดไหนครับผม ไปครับ
ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
เกียร์ดอสเก่งมากๆเลยนะ เกียร์ดอสนี่มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลย เออแป๊บนึงนะเขาว้าว ไม่เป็นไร อ่ะ ไม่มีทางตายหรอก <laughs> ไอเราก็เสียวอยู่นะ เอ้ยแลมบาโดด ไม่มีทางนี้ได้เลย ว้าว อย่างนี้ก็มันสิฮะ เอ้ย ดันละมาดันดอน <laughs> ตีหนึ่งตีสองปลุก อุ้ย ตาหน้าเราก็มันแล้วทุกคน อันนี้คือ turn ที่สองของเราใช่ปะ เพราะเราเล่นคนแรกเนาะ มันนับมันมาแล้ว ตาหน้าของ X Speed ได้ปะ มันจะโหดมากเลยอะนาย เอ้ย แต่ว่าห้ามโดนแรมพาโดสอย่างเดียวนะ โอเค กะแล้วต้องตัวนี้ X Speed ไม่ได้นะฮะ ถอยเลยครับผม ไป มันมันฮะ จอน ปรื๊ด เอาแรมพาโดสนะลูก เนี่ย อัดร้อยนะ เอาตัวเนี้ย ตัวอื่นช่างมันลูก เอาตัวนี้ เอ้ย ไป ป๊อปเอา ผิดตัวฮะ <laughs> ตอนนี้น่าจะเกมตามรัวๆ อ้า มันมีแรมพาโดสทุกคน <laughs> อ่า เรียบร้อย <laughs> โอ้โห มีฮิปมอลีเหยียบอีก ไม่มีทางนี้ได้เลย โอ้ แล้วเด็กนี้เขาไม่ใส่มิดที่ด้วยนะ <laughs> โอ้โห จะไปเอาอะไรไปรอด ขอบคุณกับการสับสไครต์ครับผม ใครเอ่ย คุณ เอส จี นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ <laughs> เออ ลงไม่ได้เลยนะครับผม มันไม่มีทางชนะแล้วนะ ผมยังมองไม่เห็นเลยทุกคน เพื่อนๆมองเห็นกันไหมครับ <laughs> ไอ้จริงมันก็เล่นอย่างนั้นได้นะ แต่ว่าอยาก อยากเล่นแบบสไตล์ สไตล์ดอนไง เออ เอ็กซ์สปีดดอนอะไรอย่างเงี้ย อืม เอ้า ใจดีเหรอฮะ นี่คุณใจดีกับผมแล้วผม เออ ผมมีอีลิดานะ หรือว่าบนมือมีซาบีน่าครับผม จากที่ผมดูนะครับ ผมมองว่าเขาอะเข้าใจเอฟเฟกต์ของแรมพาโดสผิดครับ ถ้าแรมพาโดสตีโดยไม่น็อกเอาท์นะครับผม แรมพาโดสจะไม่เสียเลือดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าน็อกเอาท์ฝ่ายตรงข้ามได้จะต้องทำ damage กับตัวเองห้าสิบ แต่เขาน่าจะจำว่าเมื่อตีไปอะทำ damage กับตัวเองห้าสิบมากกว่า เขาจึงไม่ตีผม เพราะว่าเขาเหลือเลือดเท่ากับเจ็ดสิบใช่ไหมครับ ถ้าเขาตีผมอะเขาก็จะเหลือเลือดยี่สิบไงทุกคน เขาจะถูก Palkia ผมตีตายได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาจึงไม่เอาแรมพาโดสตีเข้ามาแค่นั้นเลยครับทุกคน เขาจำเอฟเฟกต์ผิดครับ เล่นจูใหม่อะนะ เดี๋ยวผมขอไป test ก่อนนะครับ ได้ได้ผมขอลอง test หน่อย อือฮึ คุณ จี เอ็ม บอกผมเชื่ออยู่แล้วนะ อืมแล้วทำไมเขาเล่นแบบนั้นนะ ทำไมเขาไม่ตีผมอะทุกคน เพราะอะไรอะครับ เขาช่วยผมเหรอ เป็น เอฟ ซี ผมปะ ผมแปลกใจนะ ไม่ ไม่มีเลสเขาก็กระทุ้งมาร้อยสามสิบได้ไง ดีครับ คุณตั้งโสภานะครับ สวัสดีวีวิก สวัสดีครับผม คุณเอเนติงนะครับ ขอตาหนึ่งได้ไหมครับ ได้ครับผม จัดไป เออ มิที่แล้วผมรู้สึกกระวนกระวาย <laughs> กระวนกระวายมากเลย อือฮะ อ่ะ ตัวเดียวเนี่ยแหละ อือฮึ อ่ะ มาจ้ะ มาจ้า ว้าว ล่างหนึ่งไม่มาเลยนะ เออ เราก็ต้องลงตัวนี้ไปก่อนใช่ป่ะ ไปรับจี้อะเนาะ อืม เพราะว่าถ้าเราได้โปเกมอนคอมมูนิเคชันเราสามารถใช้เอาใบนี้ไปเก็บได้เนาะ เด็กนี้ผมรู้สึกว่าผมเขาไม่ใส่ล็อกกี้เฮมเมดมั้งทุกคน ผมไม่เห็นเลยนะ มานาปี้สู้เขาลูก ปั๊มจี้ไป อย่าหยุด <laughs> โอ้ยแสบตา เป็นใบที่ผมอยากได้ที่สุดในเกมนี้ทุกคน โปเกบอลทอง นั่นไง นั่นไง ใส่จนได้นะ ว้าว มีตัวหลังด้วยนะฮะ เอ้ย เพิ่มจี้ตัวหลังเปล่า ชัวร์เลย น่า สเต็ป สุดยอด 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 เอ้ย พระเอกมาแล้วนะฮะ นายรู้จักป๊อปเอาปะ <laughs> เออไม่ดีถ้าเขามีเลสใช่ป่ะ อือหือ ถ้าเขาตีมาเขาเหลือร้อยห้าสิบผมเล่น Palkia ครับทุกคน เด็กอันนี้เขาได้อันดับแปดเอ๊ะอันดับเจ็ดมาเขาไม่ใส่เลยนะทุกคน เขาหวังมานะพี่อย่างเดียวเลยนะ โอเคครับผม Palkia โอเคครับ เกมนำแล้วทุกคน ใช่ป่ะนำเนาะ นำมั้ง <laughs> ว้าว มีโดนด้วย อ่ะ จ้าเอ๋ อืม นี่แน่ เพาเกียร์ผมถอยไม่ได้หรอครับ แต่หน้าผมขอ X Speed ได้ไหมอะ อืม ขอ X Speed นะ เพราะมันน่ากลัวมากนะเนี่ยเราจะตายนะทุกคน เพราะถ้าเขามีเลส Palkia ผมเสร็จเลยนะ อือหือ คุณจรินพรบอกเด็กเหมือนจัดมาขิงวิบวับแสบตายหมด <laughs> อุ้ยผม ผมชนะทุกคน เฮ้ย โคตรเท่อะ พระเอกมาแล้ว <laughs> โอ้ดีใจเลยครับ อื้อหือ อยากได้ X Speed X Speed ก็มาครับ เอ๊ะ เราจะตีทั้งหมด สามฮิตนะทุกคน <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับผม แป๊บนึงนะ มันเคยมีคนนึงขอสู้กับผมใช่ไหม มาครับ ขอขอคนนี้คนเดียวนะ เดี๋ยวเราค่อยไต่แรงกันต่อนะทุกคน ได้สอง win streak แล้วนะครับผม ก้อยนะครับผม มาครับ ก้อยถือว่าดีนะครับ เราเจอไฟนะครับผม อืม ตัวนี้ตัวแรกไม่ค่อย work ว้าว ก็ดีนะ <laughs> อย่าไปไหนนะ ห้ามถอยนะตัวเล็ก เอ๊ะ อืม ถ้าผมจำไม่ผิด อือหือ เออผมผมตีไปโดนห้าสิบนะเพราะเขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เออ นายเนี่ยตายไปแล้วนะ <laughs> ชอบชอบ อ้าวงานเขา อืมถ้าเขาได้ลิซาโดะก็ไม่น่าจะตายนะครับผม อุ้ยเขามีถอยแน่เลยครับ ปล่อยตายเหรอครับ อ๋อมีอีกตัวเหรอฮะ อ่ะวีวิกปะ ไหนๆก็มาแล้วก็ไปให้สุดครับเอาตัวนี้ได้ไหม โอเคครับเจริญแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะมามา <laughs> จะแพ้ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวตาหน้าเราถอยแน่เลยแล้วก็แปะจี้นะสวยมาก ตาหน้าถ้าเราจั่วได้มานะพี่ก็ดีนะครับ อืมใช่เราควรจั่วได้มานะพี่นะ เพราะว่าเราสามารถใช้โปเกมอนคอมมิวนิเคชันแล้วมันจะออกมาเป๊ะเลยนะผม อืมผมว่าผมควรจั่วก่อนเนาะ อุ้ยขึ้นเลยอะครับ งั้นเราก็เล่นเลยนะ นี่มันมันแล้ว วักเล็ตนะเพื่อนเพื่อนเห็นฮิโตะคังเงะสองตัวปะอ่ะใส่สองตัวนั้นเพื่อนอ้าวยอมเลยโอ้โหปกติอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนเราขึ้นอันต้าบอลสามแล้วนะ มันไม่สมศักดิ์ศรีเลยว่ะ <laughs> โอเคครับผม ได้สามมีสตรีทนะครับกับเด็กวักเล็ตนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจัด เอ่อ เกียร์ดอสกันนะครับทุกคน ขึ้นอัตตาบันสองแล้วก็ลงมาแล้ว <laughs> ว้า เจอเด็กนี้นะฮะ นี่ทิปมนลี ไม่มีทางหนีฮิปมอนลีได้เลยฮะ อือหือ อือหือ ผ่านไปก่อนได้ไหม อืม การ์ดเราก็ดีนะเนี่ย คอมโบเราสวยนะทุกคน แต่เราจะรอดหรือเปล่า ไอช็อตอย่างเงี้ย เฮ้ย ตีมาได้ด้วยเหรอ อือหือ โอ้ย โอเค โอเค จะแปะให้อะไรดีครับผม ตาหน้าดอนได้นะทุกคน เดี๋ยวเราดอนมันๆเลยนะฮะ ขอแค่เขายังไม่มี อีโวการ์ดใบนี้ก็พอทุกคน เรายังมีสิทธิ์โอกาสตีเขาตายได้เนาะ มีมาชาโดก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ โอเคครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวเรา X Speed เลยนะครับทุกคน ถอยมาลูก อ่าครับ ใช้ดอนเลยนะครับ อ่า เผื่อมีเลสนะ อย่างน้อยก็ตีตีได้อีกสักตาหนึ่งครับทุกคน อ่าครับผมขอใบนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามไปครับ ป๊อป เอา เอ้ย สุดจัด มาชาโดขึ้นมาเลยฮะ <laughs> รอดว่ะ ไม่ตาย อ่า อ่า คุณฮิโรกิสวัสดีครับ วันนี้ผมแพ้ สิบสอง เกมติดการ์ดขึ้นมือแบบ auto lock รถ ที่จริงถ้าแพ้สัก สามสี่ ตาก็พอเหอะนะ <laughs> พักก็ได้จริงๆ เออ เราแบบ ค่อยไปเล่นแบบว่าวันถัดไปก็ได้ครับผม มัน มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะ แบบบางทีมันแพ้ มันแพ้รวยนะ ผม ผมเคยเจอเหมือนกันวันแบบเนี้ย ผมจะไม่เล่นเลยนะครับ เราขึ้นแล้วทุกคน <laughs> นะทุกคน แต่เราได้คนแรกผมไม่ค่อยชอบเลย เราเจอพืชเหรอ ไอ้เจ้าเหมียวสคาราด้าเหรอ เออ แต่มือเราไม่ดีเลยเนาะ อืม ต้องเขียนว่าอะไรชื่อไทยเหรอ ไอโอโนะชื่อญี่ปุ่น มันก็ชื่อญี่ปุ่นนี่หว่า เอาชื่อไทยไหม ต้องรีเลยนะ ใช่ ต้องรีเลยทุกคน เพราะเผื่อตาหน้าผมได้ออคิด เออ ต้องคิดแบบนี้ ดอนเอ็กซ์ปีดออคิด โอ้โอ้ โอเคครับ ผมก็ต้องผ่านไป ไอโอโน ไอโอโน ในชื่อ นันจาโมเหรอ อ๋อ ขอบคุณมากๆครับ คุณฟุกบอกนันจาโมนะ ชื่อน่ารักดีนะครับผม อ้าว อุ้ยเกือบแพ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อู้หันมาอีกที อุ้ยหันมาอีกทีผมคิดผมแพ้แล้วนะครับ อู้ทำไมนายโหดร้ายกับเราแบบเนี้ย เออหือ ผมจะทำยังไงดีครับเนี่ย หันมาอีกที ปังตาย ถ้าเขาลงอาซิอุสมาผมแปะอันนี้ไปไร้ความหมายเนาะ โอ้โห ผม เออ เราขอโอกาสสักเทิร์นนึงได้ไหมอะ อย่าเพิ่งขึ้นได้ไหมอุด นะ ขอตาหน้านะอุดนะ อุดมาตาหน้า ขอร้อง อย่าโปเกบอล อย่า ไม่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ย เออ พอแล้ว พอแล้ว อ้าว อ๋อ โอเค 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 เข้าใจได้ เสร็จโจร เสร็จโจร บอกเลย <laughs> มาแล้วฮะ โจรปล้นใจ เอ่อ รีทีทเนาะ ปึ๊บ เอาขึ้นไป อ่า สวยงามครับผม เผาเกียร์ควรลงไหม ไม่ควรเนาะ เพราะเขาไม่สามารถลงอาซิอุสมาตีเราได้ ใช่แล้ว อ่าฮะ อ่ะ ตัวไหนก็ได้นาย เอาตัวหลังดีกว่า เอาให้ตายไปแล้วตัวเนี้ย เอ้ย มันต้องแบบนี้สิวัยรุ่น โอ้ย สั่งได้ดั่งใจ แหม ไอตาที่ตีลิซาโดนะ <laughs> อ่า เจาะยางตัวหน้า ไม่เป็นไรนะ เราเหลือหนึ่งร้อยใช่ไหม ที่จริงเราจำเป็นต้องลงเผาเกียร์แล้วนะครับผม อาเซอุสยังไม่น่าจะตีเราได้ เอาตัวนี้นะนาย เอาตัวนี้กับตัวนี้นะ หนึ่งสองสาม ป๊อป เอา โอ้ย สุดจัดครับผม ไปลองเล่นกันได้นะครับ ก็ได้เหมือนกับว่าได้อ่าน list deck ของ meta ทุกๆอันเลยนะครับ คือเหมือนเมื่อเราอ่าน meta อย่างเงี้ยเราก็จะพอรู้แล้วอ๋อไอ deck นี้เขาเล่นอย่างนี้นะ deck นี้เขา step แบบนี้แบบนี้นะอย่างเงี้ยเออเราก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม จากที่ผมลองลองดูนะ อืม ผมอยากลง Palkia ไปคู่กับตัว Wiglett เนาะ อุ๊ย อย่าบอกนะผมจะ อื้อหือ Wiglett ไม่เอาไม่เอา ผมว่าไม่อยากเสี่ยงอะ เดี๋ยวถ้าผมเจอเขาอีโวนัชชี่มาเขา ซาบิน่าตีตัวนี้ตายผมเสียใจเลย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตาหน้าขึ้นก็ก็ขึ้นมา เนาะ อืม โอ้ ขอบคุณครับ ขอดอนได้ไหม อุ้ย ดอนได้ เอ้ย ดอนไม่ได้ ดอนไม่มา อืม ต้องมีนาชี่แหละ ไม่มีเหรอครับ ว้าว ดอน เอ้ย ถ้ามีดอนนะ เราบอกเลยว่านายเสร็จนี่ วิเขาเสร็จผมจริงๆนะทุกคน ถ้าผมมีดอนเนี่ย อือหือนายมาช้าไปนิดนึงนะ เผื่อนัชชี่ถอยได้ก้อยเนาะ นี่แน่ ตาหน้าเราเอสปีดตัวนี้เนาะ อืมเราเผาเกียร์เล่นได้ก่อนเลยนะ ไม่เอาไม่เอา ต้องวิกเล็ต เดี๋ยวไม่เข้าธีม โอเคครับผม เสร็จโจร เพื่อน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 รู้จักการกระจาย damage ป่ะ <laughs> เพื่อนรู้จักการจะกระจาย damage ใช่ไหม โอ้ย สาม win streak ครับทุกคน <laughs> เฮ้ย Over Top Up มาจริงปะเนี่ย สวัสดีครับผม สปอนเซอร์เรานะครับ หนอนตัวนี้โหดจริงครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม อันนี้เราชนะ win streak สามตา เดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่นะครับผม
ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย
โอเคครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ เราก็สามารถทำได้สูงสุดก็คือสาม V Street นะครับ ทั้งสองรอบเลยนะครับผม deck นี้มันอาจจะเน้นดวงนิดนึงครับทุกคน แต่ก็เป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกนะ อันนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันนะครับ ผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังฮะ <laughs> มาเล่นเอาฮาก็ได้นะครับผม แล้วก็สามารถชนะได้ด้วยนะทุกคน การที่เราชนะนะผมสังเกตนะครับผม ถ้าเราสามารถนะครับเอาตัว Wugtrio ไปตีได้ใน turn ที่สองเลยเนี่ย โอกาสชนะเราค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ากว่าฝ่ายตรงข้ามจะตีได้น่าจะ turn ที่สามใช่ไหมครับ อย่างน้อยเราเนี่ยตีจาก Wugtrio ไปหมดสองครั้งอย่างเงี้ย เออ ถ้าศัตรูไม่ตายจริงๆเราค่อยเอา Palkia ขึ้นไปปิดก็ได้นะครับผม แต่ผมก็มองว่าน่าจะเอาไอโอโนออกนะ อืม ไอโอโนออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวบิทตี้แทนนะ เผื่อ Palkia ขึ้นไปแล้วอะจี้ไม่ครบนะครับผม และไม่สามารถเล่นได้ถ้าเราไปทอยได้สักหนึ่งก็ยังดีครับทุกคน อ่าครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับเฮฮาปาร์ตี้ครับผมขำๆเนาะ อ่าครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ